ถ้าคุณกำลังรู้สึกแย่แบบไม่มีเหตุผล อาจไม่ใช่เพราะว่าเรื่องรอบตัวนะครับ แต่เป็นเพราะว่าคลื่นพลังงานในตัวคุณกำลังดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตคุณ ทุกอย่างในจักรวาลนี้คือการสั่นสะเทือน ไม่มีอะไรหยุดนิ่ง คุณคือแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งที่สั่นสะเทือนในระดับคลื่นพลังงานเดียวกันกับตัวคุณ ไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้ แต่คือสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนั้น รู้สึกในตอนนั้น ถ้าคุณนั้นเปลี่ยนคลื่นพลังงานในตัว ความจริงรอบตัวคุณก็จะเปลี่ยนไปอย่างน่ามหัศจรรย์ ข้อหนึ่งคลื่นความรู้สึกคือแม่เหล็กดึงดูดชีวิต จิตใจของเรานั้นปล่อยคลื่นพลังงานออกตลอดเวลา ความรู้สึกทุกวินาทีคือสัญญาณที่ส่งออกไปยังจักรวาลนี้ ยิ่งคุณรู้สึกดี ยิ่งดึงดูดสิ่งดี ยิ่งคุณรู้สึกแย่ คุณก็จะดึงดูดแต่ผู้คนและสิ่งต่างๆที่ทำให้คุณเต็มไปด้วยปัญหา ถ้าชีวิตคุณนั้นเต็มไปด้วยเรื่องที่เครียด กดดัน ซ้ำซาก ลองย้อนกลับไปดูครับว่าคลื่นไหนกันแน่ที่คุณส่งออกไป ความรู้สึกไม่ใช่ผลลัพธ์ แต่คือตัวนำคลื่นและเป็นตัวนำผลลัพธ์ ความรู้สึกคือคำสั่งที่จักรวาลรับไปทำงาน คนที่รู้สึกขาดแคลน เขาก็จะดึงดูดความขาดแคลนไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ เงิน ผู้คน คนที่รู้สึกมั่งคั่ง ร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ มั่งมี เขาจะเจอแต่เรื่องมหัศจรรย์โดยไม่รู้ตัว เช่น คนที่บ่นขอเรื่องเงินเสมอ ก็มักจะเจอสถานการณ์ให้ต้องจ่ายเงินเพิ่มเรื่อยๆ เคยเป็นไหมครับ อย่าประหยัดแต่ว่ามีแต่เรื่องให้ใช้จ่าย ข้อ 2 พลังงานของคุณอยู่ในระดับไหนกันแน่ เราทุกคนมีสนามพลังงานครับ ซึ่งมันอยู่รอบตัวเราซึ่งเหมือนกับคลื่นแม่เหล็ก จินตนาการว่ามีวงแหวนเนี่ยล้อมรอบตัวคุณ นั่นแหละครับ สนามแม่เหล็ก และพลังงานนี้เองครับจะส่งออกไปและดึงสิ่งที่สั่นสะเทือนในคลื่นเดียวกันกลับมาหาคุณ ถ้าพลังงานคุณนั้นอยู่ในระดับต่ำ เช่น มีความโกรธ ความกลัว ความอิจฉา คุณก็จะเริ่มดึงดูดสถานการณ์ที่สะท้อนคลื่นความถี่เหล่านั้นกลับมาหาคุณ พลังงานที่ต่ำนั้นก็จะดึงดูดสิ่งแย่ๆเข้ามาแบบไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักทั้งหมดเลยนะครับที่เป็นผลลัพธ์ ส่วนพลังงานกลางเนี่ยอยู่รอดได้แต่ว่าไม่เจริญก้าวหน้าแล้ว ถ้าคุณนั้นต้องการเปลี่ยนชีวิตร่ำรวย มั่งคั่ง สุขภาพดี มีความรักที่ดีครับ จะต้องปรับคลื่นไวเบรชั่นคุณให้มีพลังงานสูง ยกตัวอย่างเช่น คนที่พยายามวิ่งหนีจากปัญหา ก็ยิ่งเจอแต่ปัญหามากขึ้น เพราะว่าจิตใต้สำนึกนั้นก็ยังสั่นสะเทือนอยู่ในความกลัวนั้น ซึ่งความกลัวนั้นก็เป็นคลื่นที่ต่ำมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีพลังงานต่ำก็อย่างที่บอก เราจะดึงดูดคนแย่ๆ สถานการณ์แย่เข้ามาแบบไม่รู้ตัว ข้อ 3 ถ้าคุณนั้นเปลี่ยนความรู้สึกได้ คุณจะเปลี่ยนความเป็นจริง เปลี่ยนอนาคตได้ครับ อนาคตไม่ได้ถูกกำหนดจากสิ่งที่คุณทำเท่านั้น และไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาหรือดวงแต่อย่างใด แต่มาจากสิ่งที่คุณรู้สึกที่ผ่านมาและในตอนนี้ทุกๆวินาที ถ้าคุณนั้นอยากได้ชีวิตที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น คุณต้องเริ่มรู้สึกจากว่าคุณมีมันแล้ว ไม่ใช่กำลังพยายามจะได้มันมา การแสดงออกทางอารมณ์ คือการลงรหัสคลื่น อย่างที่บอกนะครับ มีมันแล้วเนี่ยคือวางใจสุดๆ ไม่ต้องดิ้นรนและพยายาม แต่ถ้าคุณกำลังพยายาม คือมันก็ยังไม่มีอยู่จริงครับ รู้สึกสมหวังก่อนที่จะสมหวังจริงเนี่ยมันคือกุญแจของการไปสู่จิตใต้สำนึกที่สร้างผลลัพธ์ชีวิตให้กับคุณ จักรวาลจะไม่ตอบสนองแค่ภาพหรือว่าคำพูดเท่านั้น แต่มันตอบสนองต่อความรู้สึก เพราะฉะนั้นหลายคนนะครับบอกว่าฉันฝึกจินตนาการทุกวัน แต่ถ้าคุณไม่มีอารมณ์ร่วมก็ไม่มีประโยชน์ครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยจินตนาการหรือว่าพูดแล้วก็บวกกับอารมณ์ความรู้สึก อันนี้คือครบองค์ประกอบครับ ข้อ 4 สิ่งที่คุณเป็นเนี่ยสำคัญกว่าสิ่งที่คุณขอ คนจำนวนมากขอสิ่งดีๆแต่เขาก็เป็นคนที่กลัวไม่มั่นใจและยังจมอยู่กับอดีต หรือไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น สิ่งที่จักรวาลตอบนะครับ ไม่ใช่คำขอและคำอธิษฐานของคุณ แต่มันคือสถานะพลังงานต่างหากที่มีอยู่จริง ถ้าคุณอยากได้ชีวิตใหม่ คุณจะต้องกลายเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของตัวเองซะก่อน คุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ แต่ดึงดูดสิ่งที่คุณเป็น การเปลี่ยนจากการเป็นสำคัญมากกว่าการพูด อารมณ์คือเครื่องชี้วัดว่าคุณเป็นใครในคลื่นพลังงาน ความถี่ใหม่ก็จะสร้างชีวิตใหม่ เช่น คนที่อยากรวยแต่ว่าก็ยังรู้สึกยากจนข้างใน รู้สึกว่าเงินหายาก ก็จะยังคงจนอยู่ครับ ถึงแม้เขาจะบอกว่าเขาฝึกทุกวันนะโอป้า แต่ว่าทำไมไม่รวยอ่ะ เพราะว่าคุณสั่นสะเทือนในคลื่นของความขาดแคลน ไม่ใช่คลื่นของความไว้วางใจและมั่งคั่งครับ ข้อ 5 พลังงานภายในสำคัญกว่าภาพภายนอก คนจำนวนมากนะครับมากกว่า 90% ทุ่มเทในการสร้างภาพลักษณ์ในโลกภายนอกให้ดูดี แต่ลืมดูพลังงานที่ปล่อยออกไป ถ้าลึกๆแล้วภายในก็ยังเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ไม่แน่นอน ลังเลสงสัยและความกลัว จักรวาลก็จะตอบกลับสิ่งเหล่านั้น แม้ว่าคุณจะพูดบวกแค่ไหนก็ตาม สิ่งที่อยู่ภายในใจของคุณนั้นคือคลื่นจริงที่ส่งออกไป พลังงานจริงจะดังกว่าคำพูดเสมอ ภายนอกเนี่ยอาจจะหลอกคนได้ แต่จักรวาลนั้นไม่เคยหลงกล จงเปลี่ยนจากการสร้างภาพเป็นสร้างพลังงานจะดีกว่านะครับ เช่นคนที่พูดเก่ง present เก่ง แต่ลึกๆแล้วเนี่ยกลัวถูกปฏิเสธ เชื่อไหมครับว่าโลกภายนอกก็มักจะเจอการปฏิเสธอยู่เสมอ เพราะพลังความกลัวส่งออกไปก่อนภาพลักษณ์ภายนอกก่อนคำพูด ข้อ 6 จิตใต้สำนึกคือคลื่นหลักของชีวิตจริง เราคิดบวกแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับ ถ้าจิตใจของคุณนั้นยังเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่เชื่อ ความแค้น และจมปักกับอดีต รวมไปถึงความรู้สึกไม่ดีพอ ไม่พอเพียงด้วยนะครับ จิตใต้สำนึกเนี่ยคือระบบอัตโนมัติที่ส่งคลื่นออกไปทั้งวัน โดยที่คุณนั้นก็ไม่รู้ตัว นี่แหละครับคือตัวการสำคัญที่ทำให้ชีวิตคุณวนลูปที่เดิม จิตใต้สำนึกมันสำคัญกว่าจิตรู้ตัวนะครับ ความรู้สึกที่ฝังลึกเนี่ยคือคลื่นการสั่นสะเทือนถาวร เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังเวลาที่คุณเนี่ยรู้สึกถึงอดีตบ่อยๆ คุณจะต้องฝึกที่จะเคลียร์โปรแกรมเก่าครับ เรื่องเก่าๆ ตีความหมายใหม่นะ ถ้าอยากจะเปลี่ยนพลังงานใหม่นะครับ เรื่องนี้มันให้บทเรียนอะไรกับเราบ้าง แทนที่เราจะโกรธโทษแล้วก็ยึดติดมัน ยิ่งเก็บอดีตไว้ในใจนะ ยิ่งดึงดูดผลลัพธ์ของอดีตเข้ามาครับ แม้ตัวคุณณปัจจุบันนี้จะใช้ชีวิตณปัจจุบัน คุณอาจจะเคยถูกหักหลังในอดีตนะสำหรับบางคนอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ แม้ว่าคุณจะพยายามเปิดใจใหม่ แต่สุดท้ายครับลึกๆข้างในเนี่ยมันไม่เชื่อ คุณก็จะดึงดูดแต่คนที่ไม่ซื่อสัตย์เข้ามาอีก เพราะว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยก็มันกลัวเนี่ย มันกลัวมันไม่ไว้ใจโอป้า เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเวลากลัวและไม่ไว้ใจ จะได้รับอะไรครับ คนที่ทำให้คุณกลัวแล้วก็ไม่ไว้ใจ ข้อ 7 ความตั้งใจจริงๆของคุณ ซึ่งบวกกับเป้าหมายที่ชัดเจน บวกกับความรู้สึก มันคือคำสั่งที่ชัดเจน ที่ส่งตรงไปถึงสนามควอนตัมครับ สนามควอนตัมคือสนามในความเป็นไปได้ของจักรวาล ในโลกความเป็นจริงเนี่ยเราอาจจะมองว่าบางสิ่งเนี่ยมันต้องใช้เวลา แล้วก็ดูเป็นไปไม่ได้ ต้องใช้เวลานาน แต่ในโลกของสนามควอนตัมครับ ทุกอย่างไม่มีเวลา ไม่มี3เดือน4เดือน1ปี5ปีนะไม่มีเร็วไม่มีช้า มีแค่เป็นไปได้ค่ะ จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อความคิดของคุณนะ มันตอบสนองต่อความตั้งใจที่มีอารมณ์ร่วมที่มีความชัดเจน หากคุณนั้นตั้งใจประสบความสำเร็จ แต่ภายในเนี่ยก็เชื่อว่ามันเป็นไปได้ยากนะ ก็ทำไปก่อนแล้วกัน คือบางคนเนี่ยข้างนอกดูขยันดูทำไปก่อนครับ แต่ข้างในลึกๆเนี่ยก็เชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้ คลื่นคุณเนี่ยก็จะสื่อแบบนั้นเลย ความตั้งใจแล้วก็อารมณ์ที่ชัดเจนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ขยายคลื่นสัญญาณครับ ออกไป manifest ทุกสิ่งให้เข้ามาหาคุณ ตั้งใจเฉยๆแต่ไม่รู้สึกเนี่ยก็ไม่มีผลครับ ตั้งใจเฉยๆแต่รู้สึกว่าไม่ดีพอก็ไม่มีผลครับ จักรวาลเนี่ยไม่ได้ตอบสนองความอยากนะอย่างที่โอป้าบอก แต่มันตอบสนองต่อความเป็นแล้วก็ความรู้สึก เช่น คุณอาจจะตั้งเป้าว่าอยากจะได้เงินล้านใช่ไหมครับ แต่ภายในเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าไม่คู่ควรกับเงินล้าน คลื่นมันแปรปรวนครับ แล้วมันก็ย้อนแย้งเนาะ อยากได้เงินล้านแต่ก็ไม่เชื่อ อยากได้คนรักดีแต่ก็ไม่เชื่อ คือถ้าอยากได้อะไรเนี่ยวางใจไปเลยครับ อย่าย้อนแย้งนะ ข้อ 8 ทุกการพูดคือการสั่นคลื่นพลังงาน คำพูดของคุณนั้นคือคลื่นสั่นสะเทือนระดับพลังงานสูงอย่างหนึ่ง ไม่ใช่แค่คุณได้ยินนะครับจักรวาลก็ได้ยินด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าคุณชอบพูดว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันยากจังมันไม่มีทางมันไม่ไหวหรอก ทั้งหมดนี้คือคำสั่งจักรวาลครับ คำพูดคือคำสั่งจำเอาไว้เลยถ้าพูดลบก็คือคำสั่งลบนั่นเอง พูดบวกก็คือคำสั่งบวกเพราะฉะนั้นจะต้องพูดด้วยความตั้งใจครับในเชิงบวก และต้องมีความรู้สึกด้วยว่าเป็นเจ้าของมันแล้ว บางคนเนี่ยชอบพูดติดปากนะว่าทำอะไรเนี่ยก็ไม่สำเร็จเลยทำอะไรก็ล้มเหลวคนนั้นรวยกว่าคนนี้โชคดีกว่าคุณเชื่อไหมครับคนที่พูดแบบนี้บ่อยๆเนี่ยก็มักจะมีเหตุการณ์ที่ล้มเหลวเนี่ยมาสนับสนุนความเชื่อนั้น เวลาที่เราคิดรู้สึกแล้วก็เชื่ออะไรออกไปเนี่ย จักรวาลจะสนับสนุนสิ่งนั้นกลับมาเสมอครับ ข้อ 9 สภาพแวดล้อมทั้งหมดรอบตัวคุณหรือว่าที่คุณใช้ชีวิตอยู่เนี่ยมันเป็นตัวเร่งแล้วก็เป็นตัวถ่วงคลื่นพลังงานด้วยเช่นเดียวกัน คุณเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาที่คุณอยู่ในออฟฟิศที่ทำงานคุณนะอยู่กับคนขี้นินทาอารมณ์ร้อนหงุดหงิดเป็นคนพวก toxic นะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยคลื่นพลังงานต่ำคุณอยู่ท่ามกลางพลังงานแบบไหนกันครับทุกวันนี้ คนรอบตัวคุณณปัจจุบันนี้พูดอย่างไรกับคุณ หรือคุณนี่อาจจะไม่ได้สนทนาแต่ว่าเขาก็เม้าท์มอยอะไรบางอย่างให้คุณฟัง ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีประโยชน์ครับ คิดแบบไหนส่งพลังแบบไหน ทั้งหมดนี้ก็จะมีผลกับคลื่นของคุณอย่างมากเลยทีเดียวครับเพราะว่าเรานั้นดูดซับพลังงานจากกันและกันโดยไม่รู้ตัว เราเนี่ยคือพลังงานคนอื่นก็คือพลังงานทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้คือพลังงานทุกอย่างต่างเชื่อมต่อกันครับผ่านพลังงาน พลังงานที่เหมือนกันจะดึงดูดกันเข้ามาพลังงานที่ไม่เหมือนกันจะผลักไสกันและกันออกไป คนพลังงานต่ำเนี่ยจะทำให้คลื่นเราเนี่ยต่ำลงครับสุดท้ายก็เหมือนพวกเขา คนคิดลบเนี่ยทำให้คลื่นเราเนี่ยแปรปรวนย้อนแย้ง คนคิดบวกเนี่ยเป็นแม่เหล็กที่ดึงพลังให้สูงขึ้นครับ คนที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าถ่วงชีวิตฉุดรั้งชีวิตเนี่ยส่วนมากจะเป็นพวก toxic นะครับคิดลบนะขี้นินทานะครับอยู่กับสังคมลบๆนะครับหรือว่าชอบบ่นดราม่านินทาออกห่างจากคนเหล่านี้ครับ ข้อ 10 การให้อภัยคือการปลดปล่อยพลังงานที่ติดลบทั้งหมด คุณรู้ไหมครับว่าเวลาที่เรามีอดีตเนี่ยทุกคนมีอดีตใช่ไหมโอป้าก็มีทุกคนก็มีนะครับเราอาจจะเคยมีความแค้นนะกับบางคนความเจ็บปวดความโกรธน้อยเนื้อต่ำใจเสียใจครับ และทั้งหมดนี้มันก็เป็นพลังงาน การให้อภัยเนี่ยไม่ใช่การปล่อยพวกเขานะครับแต่คือการปล่อยให้ตัวเราเองนั่นแหละออกจากการยึดติดออกจากพันธะพลังงานลบๆความแค้นเนี่ยมันคือตัวฉุดรั้งนะครับที่มันฉุดเราไว้หลายเดือนหลายปี แต่การให้อภัยคือการคืนพลังงาน คืนความสุข คืนความรักให้กับตัวเอง ไม่ยึดติด แต่ว่าเป็นอิสระนะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องการเป็นอิสระอยู่แล้วนะครับ การยึดติดเนี่ยเรารู้สึกว่าเนี่ยมันไม่แฟร์นะเขาทำกับเราในวันนั้นโอป้า เราก็เลยยึดความเจ็บความเสียใจเอาไว้ เราก็เลยมักจะตีความหมายไปครับว่าเฮ้ยถ้าเราปล่อยความให้อภัยไปเนี่ย ก็เท่ากับว่าไม่แฟร์สิไม่ยุติธรรม ตัดเรื่องนี้ออกก่อนนะครับพี่ๆแล้วให้เราเนี่ยเป็นพลังงานของการปลดปล่อยอิสระครับ คุณลองสังเกตได้ครับเมื่อคุณเป็นอิสระนะจากสิ่งที่คุณยึดติด ยิ่งให้อภัยเร็ว ยิ่งเบาเร็ว แล้วพลังงานเบาๆนี่แหละครับ คือคลื่นพลังงานที่ดีมากในจักรวาล โดยเฉพาะพลังงานแห่งการให้อภัย และก็ความรักครับ ความรักเนี่ยในที่นี้คือคุณจะต้องฝึกเป็นผู้ให้ แล้วก็ผู้รับ แล้วก็เป็นผู้เป็นนะครับ มันคือคลื่นความถี่สูงสุดของพลังชีวิต เมื่อคุณใช้ชีวิตนะจากพลังของความรักมากกว่าความโกรธแค้นนะความไม่พอใจ ไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับจักรวาล เงินปริมาณมากนะครับที่คุณต้องการเนี่ยก็เป็นพลังความรักเช่นเดียวกัน เวลาที่คุณส่งความรักออกไปจากตัวคุณเช่น รักตัวเองนะรักผู้คนนะแล้วก็สำนึกรู้คุณเนาะนะอันนี้จะเป็นความสุขที่จะตามเข้ามาครับโดยธรรมชาติ ความรักคือคลื่นที่เปิดทางให้กับปาฏิหาริย์เนี่ยมันเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ คุณอาจจะเริ่มต้นจากการรักตัวเองนะครับ แล้วก็รักคนอื่นอย่ารักคนอื่นมากกว่าตัวเองนะครับ ให้รักตัวเองก่อน การรักตัวเองเนี่ยไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะครับ เรารักตัวเองอย่างเติมเต็มเท่าไหร่ เราก็จะรักผู้อื่นเนี่ยอย่างเติมเต็มมากเท่านั้น ไม่ได้หมายถึงแค่แฟนนะครับ อาจจะหมายถึงเพื่อนเพื่อนที่ทำงานหรือใครก็ตาม เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วนะครับคลื่นใหม่ก็จะกลายเป็นแม่เหล็กใหม่ของชีวิต จะไม่มีอะไรเปลี่ยนครับจนกว่าคลื่นคุณจะเปลี่ยน ชีวิตใหม่จะเริ่มต้นที่ความรู้สึกใหม่เท่านั้น ชีวิตคุณไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็พลังงาน ที่คุณเคยเป็นแล้วก็เป็นอยู่ในตอนนี้ ถ้าคุณนั้นอยากเปลี่ยนผลลัพธ์ในตอนนี้นะครับ ให้เริ่มเปลี่ยนคลื่นพลังในใจของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องรอเวลา รอเงิน รอคนอื่นเข้าใจ แค่เปลี่ยนพลังที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ แล้วสิ่งดีๆครับจะเกิดขึ้นและเข้ามาเอง โดยที่คุณนั้นไม่ต้องดิ้นรน ไม่พยายาม ไม่มีเวลา คุณอาจจะฝึกนั่งสมาธิเดินจงกรม ถ้าใครไม่ชอบนั่งสมาธิก็นั่งเงียบๆนะครับ หรือว่าอาจจะสวดมนต์ก่อนนอน ออกกำลังกาย หรือเล่นโยคะครับ ฝึกให้ตัวเองมีสมาธิเข้าไว้ ฝึกอยู่กับตัวเอง คุณทำได้ครับ และขออนุญาตแจ้งข่าวสารอัปเดตในตอนนี้นะครับ ตอนนี้มีคอร์สออนไลน์ใหม่มาแรงที่ชื่อว่า Money Faster เมื่อไหร่จะเลิกเครียดเรื่องเงินสักที เป็นการทำความเข้าใจกับโปรแกรมความเชื่อและรากทางการเงิน ตอนนี้มีเวิร์กช็อป 90 วันเกี่ยวกับเรื่องการเงินโดยเฉพาะ ตัวนี้นะครับราคาเต็ม 19,900 โปรโมชั่นเพียงแค่ 1,290 เท่านั้น ข้อที่ 2 ครับ Become the best ค้นพบตัวตนที่แท้จริง เป็นคอร์สที่เรียนเกี่ยวกับ Identity และ Emotion นั่นหมายความว่าเราจะได้เรียนรู้ว่าตัวตนที่เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเราเป็นอย่างไร เราจะเรียนรู้วิธีจัดการอารมณ์ Little Voice แล้วก็การสื่อสารกับตัวเอง การปรับโปรแกรมความเชื่อ เพื่อกลายเป็นคนที่ดีที่สุด ราคาเต็มนะครับ 19,900 โปรเดือนนี้เพียงแค่ 2,590 เท่านั้น และคอร์สใหม่มาแรงคอร์สที่ 3 ก็คือ Level Up วิธีโกงอนาคต คอร์สนี้ครับสำหรับคนที่ชอบกฎแรงดึงดูดและการ Manifest ครับ ทั้งการเขียนการพูดการสั่งจิตต่างๆทำอย่างไรให้ได้ผลลัพธ์ดีที่สุดครับ เพราะฉะนั้นคอร์สนี้นะครับมีโปรโมชั่นเพียงแค่ 3,990 บาทเท่านั้น ใครสนใจนะครับทักบ้านเขียว @OPPAESAN ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ